สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Seven knights Re:Birth นะครับ ในคลิปแนวทางการหาเพชรฟรีนะ การหาเพชรฟรีของเกมนี้นะครับ ไม่ยาก เพราะว่าเขามีการฟาร์มที่ ผมว่าฟาร์มได้ตลอด นะครับ ฟาร์มจนทั้งวันเนี่ยผมตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ เออเจ็ดโมงเช้า จนตอนเนี้ยสี่โมงเย็นถึงจะหยุดฟาร์มนะครับ แต่ยังฟาร์มไปได้อีกนะ แต่หลังจากเนี้ยมันไม่คุ้มทุนละ ในคลิปนี้ผมเลยลองมาสรุปให้ฟังนะครับว่าเขาหาเพชรฟรีกันยังไงนะครับ แล้วก็คุ้มไม่คุ้มยังไงนะครับ ลองมาดูกัน การหาเพชรฟรีนะครับ ก็คือการ ทำตัวละครครับ ให้ level max ก็จะได้ตัวละยี่สิบเพชรนะครับ เขาก็จะบอกเลยว่าถ้า level max ก็จะได้เพชรครับ แล้วก็เอาไปซื้อกุญแจแล้วก็มาฟาร์มใหม่นะฮะ ก็จะคือวน loop มันอยู่แค่นี้นะครับ ในส่วนของการฟาร์มเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันเนาะ ในการฟาร์มเราต้องใช้พลังงานใช่ไหมครับ เราสามารถเข้ามาซื้อพลังงานตรงนี้ได้ แต่ว่าตอนแรกๆอ่ะ ถ้าเราเข้ามา login ประจำวันใช่ไหม มันก็จะมีพลังงานฟรีให้หนึ่งถังนะครับ แล้วก็จะมีแจกตาม เอ่อเนี่ยกล่องจดหมายในกิลด์นะครับ หรือไม่ก็จะเป็นพวกภารกิจ ตรงเนี้ยมันจะข้อปลีกย่อยที่ทุกคนน่ะมันจะได้ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน แต่ในส่วนของผมเนี่ยผมฟาร์มมา สองสาม วันก็ได้ step นี้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเลเวลสูงไปกว่านี้ก็อาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับ หรือว่าถ้าใครฟาร์มด่านต่ำกว่านี้ก็อาจจะได้น้อยกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นค่าคร่าวๆนะที่ผมคิดมานะครับ อ่า เริ่มกันเลยก่อนเลย เราเข้ามาใช่ไหมครับ เราเก็บพลังงาน login ประจำวันให้เรียบร้อย แล้วก็เก็บพลังงานภายในวันนั้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็มาซื้อพลังงานด้วยเพชรนะครับสิบครั้งแรกอ่ะ มันครั้งละห้าสิบ เราก็ซื้อสิบกล่องไปเลยนะครับ เราจะเสียไปห้าร้อยเพชรนะครับ แล้วจะได้พลังงานมาหกร้อยพลังงานนะครับ แล้วเอาไปฟาร์มให้หมดนะครับ เราจะได้เพชรคืนมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชร คือจ่ายไปห้าร้อย แล้วก็ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ กำไรก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน เพชรนะครับ ตรงนี้โน้ตไปก่อน แต่การซื้อรอบที่สองนะครับ มันจะกล่องละแปดสิบเพชรละนะครับ แต่เขาให้ซื้อสามสิบกล่อง ก็จะได้พลังงานมาทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย พลังงานนะครับ เสียเพชรไป สองพันสี่ร้อย รอบที่สองนี้ เสียไป สองพันสี่ร้อย แล้วนะ แต่ สองพันสี่ร้อย เนี่ย เราจะฟาร์มมาได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เพชรประมาณนะครับ โดยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพชร ก็จะขาดทุนไป นะครับ ตรงนี้ขาดทุนไปนิดหน่อย แต่สรุปรวมคือเราได้กำไรจาก กล่องชุดแรกนะครับ ที่เป็นกล่องละห้าสิบเพชรมานะฮะ ก็จะถัวเถียก็คือเท่าทุน นะครับ ฟาร์มเท่าทุนไปเลยนะครับ ตรงนี้ คือถือว่าไม่เสียพลังงานใช่ไหม ไม่ ไม่เสียเพชรเลยนะครับ แต่ว่าเราจะได้อะไรล่ะ ใช่ไหม จากการทำอย่างเงี้ยมา ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นเนี่ย สรุปที่ที่เราได้นะ Level ไอ ดี นะครับ Level ไอ ดี ได้ แล้วก็ ตั๋วสุ่ม ตัวสุ่มตัวละครนะครับ อาวุธชุดป้องกันเอามาขายเพื่อที่จะเอาเหรียญทองนะครับ แล้วก็เหรียญทองที่ได้ตามด่านด้วย แล้วก็ตอนที่ฟาร์มในด่านอ่ะ มันจะมีโอกาสได้ตัวละครสี่ดาวด้วยนะ อ่า อันนี้คือสิ่งที่เราได้นะครับ ยังไม่พอ เราก็จะได้ตัวละครที่เราฟาร์มใช่ไหม ที่เลเวล max แล้ว สามสิบ ตัวสามดาว สี่ดาว สองดาวใช่ไหมครับ เราก็เอาไอ้ตัวพวกนั้นน่ะ มาผสม ตรงนี้นะครับ ก่อนผสมเราก็ทำการบวกห้าให้เรียบร้อยนะครับ นี่ผมจะบวกห้าตัวสามดาวนะครับ ด้วยตัวอันนี้ อันนี้ อันนี้ทำให้ดูก่อนนะ ด้วยตัวสามดาวด้วยกันจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้เร็วหน่อย ปึ๊บ เราก็จะได้บวกห้ามาใช่ไหม สี่ตัว โอเค ตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราได้จากการที่เราหยวนเพชรไปแล้วนะ เราไม่ได้ใช้เพชรเลยนะ แต่เสียเวลาไปเท่านั้นเอง โอเค เราก็บวกเข้าไปนะครับ สองตัวบวกได้หนึ่งตัวเนาะ เป็นการสุ่มใช่ไหมครับ อ่า ผมสุ่มสองตัวที่ตีเมื่อกี้นะ โอกาสของการสุ่มสามดาวบวกสามดาวเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้มาดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ สามดาวบวกกับสามดาว เปอร์เซ็นต์จะอยู่นี้ครับ มันมีโอกาสออกตัวทองด้วยนะ แต่เพียงแต่น้อยมาก แบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น่ะ แต่ว่ามันจะโอกาสออกสี่ดาวไง แล้วเอาสี่ดาวไปทำเป็นห้าดาวอีกทีหนึ่ง หรือว่าจะเอาสี่ดาวไปกินยังไง เอาไปบวกดาวลุ้งก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้ามันออกมาเป็นตัวฟ้าหรือว่าตัวทองนะครับ แต่ตัวทองผมยังไม่เคยได้นะ ก็ตัวฟ้าก็ดีแล้วนะ อ่ะ เนี่ยครับ ก็มาตีบวกกัน เราก็จะได้ตัวสีดาวขึ้นมา จะเป็น อาจจะเป็นสีเขียว สีฟ้าก็ได้ครับ แล้วก็เอาไปฟาร์มต่อ ไปวนลูปกันต่อนะครับ เกมนี้ <laughs> พอถ้าเกิดว่าได้ตัวที่เราใช้เราก็มาบวกดาวม่วงซะนะครับ ก็จะได้ผ่านคอนเทนต์ไปได้นะครับ แล้วก็พลังงานในส่วนที่เกินมาพวกเนี้ย เราก็ถือว่าเป็นกำไรเพชรของเราได้นะครับ แต่ในส่วนของการซื้อเนี่ย เดี๋ยวกลับไปที่การซื้ออีกทีหนึ่ง การซื้อครั้งนี้เป็นรอบที่สาม มันกล่องละร้อยเพชร เขาให้ซื้อห้าสิบกล่องก็คือ ห้าพัน เพชร ผมมานั่งคำนวณแต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะ คำนวณคำนวณดูเราจะขาดทุนนะครับ เพราะว่าเพชรต่อกล่องมันแพง อันนี้สำหรับคนเติมมาล่ะ เติมแล้วก็ดันให้เลเวลขึ้นสูงไปกว่านั้นนะครับ ในส่วนของผมผมหยุดที่กล่องละแปดสิบนะครับ แล้วก็เก็บเพชรไว้เผื่อไปสุ่มตู้กาชานะครับ จะได้มี HappyGachaDay กันนะครับ แล้ววิธีการฟาร์มอ่ะทำยังไงใช่ไหมครับ วิธีการฟาร์มก็เข้ามาเอาตรงนี้ครับ เข้าไปตรงนี้ใช่ไหม แล้วเข้าไปที่ด่านที่คุณฟาร์มได้นะครับ ของผมเนี่ย เจ็ดขีดหนึ่งนะครับ แล้วตอนฟาร์มเนี่ย ผมใส่แค่สองตัว เป็นตัว damage สองตัว ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่มอนซะ สามตัวนี้ผมปล่อยว่าง แล้วก็เซตให้ เขาเอาตัวสองดาว สามดาว สี่ดาวเข้ามาอัตโนมัตินะครับ ในสามช่องหลังนี้ แล้วก็วนไปเลยนะครับ พอมันเต็ม max อยู่ที่ หกสิบ รอบเนี่ย เราก็ค่อยมาเติมจี้แล้วก็เข้าไปใหม่นะครับ ก็ฟาร์มวนอยู่ตรงนี้ ก็ทั้งวันนะครับ ก็ได้ประมาณนั้น อัตราการ drop ของในเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยมันมีโอกาสได้สี่ดาวด้วย ผมได้สี่ดาวกับตรงนี้มาแล้ว แล้วก็พวกอาวุธนี่ก็เอามาขาย แต่ไอ้การ์ดทองนี่ผมยังไม่เคยได้นะครับ ตรงนี้นะ พวกเงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วตอนเราจะไปเก็บเพชรใช่ไหม เก็บเพชรจากการที่เรา level max ตัวละครน่ะเราก็มาเก็บที่บอร์ดตรงนี้นะครับ เนี่ยปุ๊บ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ นี่เลเวลตัวละคร สามสิบ หนึ่งตัวจะได้ ยี่สิบ เพชรนะฮะ ก็เก็บไปเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมมาเก็บภารกิจตรงนี้ด้วยนะ ในส่วนของอันบนเนี่ยมันดันไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ของดีขึ้นเรื่อยๆ ตามเลเวลของเราเลยนะครับ ตามขั้นเลย อันที่สองเนี่ยจะเป็นการที่เราเอาไปฟาร์มนะครับ quest ที่สองนี่นะ ก็ของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ แปดสิบ ตัว ตอนนี้ผมได้ เจ็ดสิบสี่ ตัว ก็จะผ่านได้กุญแจมาอีก สอง กล่องฟรีๆนะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนี่ก็คือเอามอนสามดาวมาผสมนะฮะ แล้วก็จะผ่านไปขั้นต่อไปเป็นขั้นที่เจ็ดนะฮะ ก็จะ loop อยู่เนี่ย เก็บพลังงานแล้วก็เก็บกล่องเก็บตั๋วสุ่มนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย